สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากธนาคารออมสินนะครับ วันนี้ธนาคารออมสินเนี่ยเขาได้ปรับหลักเกณฑ์ ในการกู้เงินสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ ผู้ที่เคยกู้สินเชื่อฉุกเฉินเดิมเนี่ยสามารถยื่นกู้ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขาได้เปิดเผยนะครับว่า วันนี้เนี่ยธนาคารออมสินมีมาตรการให้สินเชื่อเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือประชาชนรายย่อยนะครับ สินเชื่อเสริมพลังฐานราก วงเงินกู้สูงสุดรายละ 50,000 บาท โดยเปิดให้ลงทะเบียนผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 64 ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามีผู้สนใจยื่นกู้เป็นจำนวนมากนะครับ เพียง 4 วันตั้งแต่ 15 ถึง 18 มกราคม 64 เนี่ยธนาคารได้อนุมัติเงินกู้ไปแล้ว 110,000 ราย ซึ่งถือเป็นการให้กู้ยืมแบบดิจิทัล ที่มีประสิทธิภาพอย่างมาก และสะดวกรวดเร็วในการอนุมัตินะครับ โดยขณะนี้ยังคงได้รับความสนใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนรายย่อยรองรับกับความต้องการที่มีเป็นจำนวนมาก ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อเร่งด่วนที่คิดอัตราดอกเบี้ยต่ำได้ รวมถึงได้รับการอนุมัติที่รวดเร็ว ธนาคารจึงได้ปรับหลักเกณฑ์การเข้าถึงสินเชื่อขึ้นใหม่เป็นกรณีพิเศษ โดยให้ผู้ที่เคยกู้สินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัส เมื่อปี 2563 สามารถยื่นกู้ได้อีก ซึ่งการพิจารณาวงเงินสินเชื่อขึ้นอยู่กับเครดิต ประวัติการชำระ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 23 มกราคม 64 นี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นข่าวดีนะครับ คุณผู้ชมที่เคยกู้เงินสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สามารถจะยื่นกู้สินเชื่อฉุกเฉินนะครับ โดยกู้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้อีกนะครับ ตั้งแต่เสาร์ที่ 23 มกราคม 64 เป็นต้นไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ